พอณัฐาได้ลองครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมมาร์กหน้าสุดท้ายได้ลองฉีดรีจูรัน ก็เลยได้ทบทวนความคิดตัวเอง แล้วก็สรุปออกมาว่ารีจูรันเนี่ยดีจริงไหมคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะคะ ซึ่งคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยครบจบเลยไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมมาร์กหน้า หรือว่าการฉีดรีจูรันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ วันนี้ณัฐาจะมารีวิวรีจูรันนะ ที่เขาฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วรีจูรันคืออะไรรีจูรันเนี่ยเขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีค่ะ สาวๆเกาหลีเนี่ยเขานิยมฉีดรีจูรันที่เป็น DNA ของปลาแซลมอนนะคะ เพื่อให้หน้าเนี่ยเกิดการซ่อมแซมผิวให้ผิวหน้าเนี่ยมีความฉ่ำ glow แบบนี้นั่นเองค่ะทำไมถึงต้องเป็น DNA จากปลาแซลมอน เพราะว่าเขามีการคิดค้นวิจัยมาแล้วว่าเป็น DNA ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดนั่นเองค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ฮิตรีจูรันเนี่ยมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ในไทยก็มีนำเข้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ซึ่งแบบนอกจากการฉีดเนี่ยเขายังมีในรูปแบบของเซรั่มแบบครีมแบบมาร์กหน้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะ แบบหลายสีมากๆ แล้ววันนี้ทำไมณัฐาถึงเพิ่งมาทำคลิปวิดีโอแบบค่อนข้างช้านะ จริงๆเขามีมาสักพักแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าตัวณัฐาเองเนี่ยหายไปลองมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มแล้วก็เป็นตัวครีมรีจูรันนะ แล้วก็เป็นตัวมาร์กหน้า สุดท้ายณัฐาก็ไปลองทำการฉีดรีจูรันมาค่ะ พอณัฐาได้ลองครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมมาร์กหน้า สุดท้ายได้ลองฉีดรีจูรัน ก็เลยได้สรุปนะคะ ทบทวนความคิดตัวเอง แล้วก็สรุปออกมาว่ารีจูรันเนี่ยดีจริงไหมคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะคะ สุดท้ายเลยออกมาทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยครบจบเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็น part ของเซรั่มครีมมาร์กหน้า แล้วก็ไปจนถึงการฉีดเลยนะคะ ว่าแบบแต่ละ step เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ก่อนอื่นที่จะไปถึงการรีวิว เราจะต้องพูดถึงสภาพผิวหน้าของคนรีวิวก่อนนะ ก็คือปัจจุบันเนี่ย Nattha Beauty เนี่ยอายุ 38 ปีนะคะ สภาพผิวหน้าคือ T-zone เนี่ยก็คือจะมีความมัน แต่ว่าก็จะน้อยลงกว่าตอนวัยรุ่นเยอะแล้วนะคะ ส่วนบริเวณแก้มทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็นผิวที่แห้งมาก เกิดริ้วรอยได้ง่าย สามารถแบบมีริ้วรอยลึกที่บริเวณร่องแก้มได้ง่าย ซึ่งผลการทดลองทั้งเซตเนี่ยใช้เวลาการทดลองมา 1-2 เดือน ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างใช้แบบ continue ต่อเนื่องเลย มีสลับไปใช้กับครีมที่ต้องแบบรีวิวตัวอื่นแทรกบ้าง แต่เราเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆเลยดังนั้นแล้วเนี่ยผลจากการสังเกตการใช้สกินแคร์เซตเนี่ยคิดว่าแบบค่อนข้างที่จะยุติธรรมกับเขามากที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่เซรั่มก่อนนะคะ เซรั่มรีจูรันเนี่ยก็คือมีหลากหลายมากหลายสีหลายรุ่นใน Shopee Lazada แล้วแต่เขาจะหิ้วหรือว่านำเข้ามาขายเลยนะคะ ซึ่งก็มีของแท้ของปลอมอะไรอีกแต่ว่าณฐาเนี่ยเลือกที่จะซื้อเซรั่มเองเนี่ยมา2รุ่นนะคะ ก็คือ2รุ่นนี้ค่ะ เหตุผลนะคะ เริ่มจากเซรั่มสีขาวเรียกสั้นๆเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นรุ่นที่แบบจะต้องแบบตัว masterpiece ของเขาแน่ๆเลย เป็นรุ่น concentrate ของเขาแบบรุ่นที่ใช้ในโรงพยาบาลศัลยกรรม แบบเราก็แบบเลือกตัวนี้มาเลย โดยคาดหวังความฉ่ำวาวเป็นพิเศษจากเจ้าเซรั่มตัวนี้เนาะ เพราะว่าสาวเกาหลีได้มีความฉ่ำวาวอะไรอย่างนี้นั่นเอง ผลปรากฏว่าจากการใช้ 1-2 เดือนมาเนี่ย เซรั่มตัวนี้ก็ไม่ได้ให้ความฉ่ำวาวผัดได้แบบความชุ่มชื้นมากขึ้นเท่านั้น ไม่ได้รู้สึกว่าผิวเนี่ย glow หรือว่าฉ่ำวาวโดดเด่นไปจากเซรั่มใน counter brand ที่มีขายในไทยอะไรใดๆเลยนะคะ ถ้าคาดหวังความชุ่มชื้นเนี่ยตัวนี้ก็คือเรียกว่าทำได้ดี แต่ถ้าคาดหวังในเรื่องของความฉ่ำวาวเนี่ยตัวนี้ก็คือไม่ได้ฉ่ำวาวอะไรแบบที่เราคาดหวังเอาไว้เลยนะคะ ก็คือ same same อะไรประมาณนั้นเลยและเซรั่มตัวที่2ที่ Nattha Beauty ได้เลือกมาก็คือเซรั่มสีทองเลยนะคะ นอกจากความฉ่ำวาวแล้วเนี่ยยังคาดหวังเรื่องของริ้วรอยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เพราะว่ามันสีทองไง เราก็แบบนะ จะต้องช่วยเรื่องริ้วรอยแน่ๆเลย แล้วเราก็ใช้ไป 1-2 เดือน ผลก็คือว่าเราไม่ได้สัมผัสได้ถึงริ้วรอยที่ลดลง สัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นของผิวหน้าที่ลึกขึ้น เพราะว่าเขาเป็นเซรั่มแบบน้ำนั่นเองค่ะ ถามว่าความชุ่มชื้นของเขาทำได้ดีไหม ก็คือว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยก็คือรู้สึกชุ่มชื้นซึมลึกขึ้นเพราะเขาเป็นน้ำนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกถึงความริ้วรอยลดเลือนลงแบบที่เราคาดหวังจากสีทองทองอันนี้เลย เราก็ไม่ได้รู้สึกตรงนั้น เพราะว่าด้วยวัยของเราก็คือ 38 แล้ว ก็คือเรียกว่าไม่ได้รู้สึก ก็คือแค่ชุ่มชื้นเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาก็จะรีวิวในส่วนของครีมนะ ครีมที่ Nattha Beauty เลือกมาก็มี2ตัวก็คือ เรียกสั้นๆเลยกลัวเรียกชื่อผิดเนาะ เป็นครีมกระปุกขาวกับครีมกระปุกเงินนะคะ ครีมกระปุกขาวเนี่ยตอนที่ซื้อมามันซื้อมาคู่กับเซรั่มตัวนี้ ในความคาดหวังว่ามันเป็นแบบสูตรเข้มข้นของโรงพยาบาลเนี่ย มันจะต้องช่วยให้หน้าเราฉ่ำวาวมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เลยซื้อกระปุกขาวนี้มานะ แต่ว่า เจ้ากระปุกเงินเนี่ยขอรีวิวไปคู่กันเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยแบบ คล้ายกันมาก เอาจริงคือเหมือนกันอะณฐาทดลองใช้แบบครีมกระปุกขาวอะครึ่งหน้าข้างนี้ แล้วก็ปุกสีเงินอะครึ่งหน้าข้างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์มันโดดเด่นมากกว่ากันเนี่ยณฐาก็จะรู้สึกเลยว่าหน้าสองข้างอะมันแบบแตกต่างกัน แต่คือลองใช้มาเดือนถึง2เดือนที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือผลลัพธ์เนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ค่อนข้างจะเหมือนกันเลย สรุปเลยก็คือครีมทั้ง2ตัวนี้ณฐาชอบนะคะ ชอบในส่วนของความที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าได้ดีจริงๆนะ รู้สึกชอบมากกว่าครีมในเคาน์เตอร์แบรนด์ที่ราคาเท่ากันกับเขา อันนี้ก็คือแบบประมาณพันนิดๆเกือบ 2,000 อะไรประมาณเนี้ยนะ ถือว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะ ชอบมากกว่าเจ้าเซรั่มเมื่อกี้ที่รีวิวไปอีก เอาจริงเซรั่มเนี่ยกลับรู้สึกเฉยๆด้วยซ้ำไป มันควรจะเข้มข้นกว่าครีมใช่ไหม แต่ในเซตของรีจูรันเนี่ยเราชอบครีม2ตัวเนี้ยมากที่สุดนะคะ เหตุผลที่ชอบก็เพราะว่า ถามว่ามันฉ่ำวาวกับผิวหน้าอะไรขนาดนั้นไหม มันไม่ได้ให้ความฉ่ำวาวแบบ shine ขึ้นมาบนผิวชั้นบนนะ หน้าตอนนี้ที่แบบ shine ขนาดพูดเนี่ยไม่ได้เป็นผลมาจากสกินแคร์ของรีจูรันเลยนะ เป็นผลจากการฉีด ซึ่งเราจะพูดใน part ถัดไป แต่ครีมตัวนี้ที่ชอบอะในเรื่องของความชุ่มชื้นนะ ทำไมถึงรู้สึกว่าเขาดีในราคาที่1,000กว่าบาท ก็เพราะว่ามันมีวันหนึ่งนะคะแบบนอนน้อยมาก เพราะว่ากลางวันน่ะทำงานประจำ กลางคืนก็คือทำงานอดิเรก พวกงานรีวิวทำให้เราอะนอนน้อย แล้วเราก็ได้แบบ walk in ไปตรวจผิวที่เคาน์เตอร์แบรนด์ แล้วเราก็ทำใจไปแล้วว่าวันนี้ผลการตรวจผิวจะต้องแบบผิวแห้งมากขาดน้ำมากแน่ๆเลย เพราะฉันทำผลงานมาก็คือนอนน้อยมากนั่นเองนะคะ แต่ตรวจผิวหน้าออกมาเฮ้ยความชุ่มชื้นในผิวเนี่ยกลับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเว้ย ซึ่งมันผิดคาด ช่วงนี้ก็คือเราใช้อะไรเป็นพิเศษนะ อ๋อ ก็คือใช้เจ้าครีมรีจูรัน2ตัวนี้นะคะ ครึ่งหน้าข้างนี้สีขาว ครึ่งหน้าข้างนี้สีเงิน ก็คือผลการตรวจผิวหน้าทั้งสองด้านเนี่ย ความชุ่มชื้นอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลย ซึ่งความจริงมันควรจะวิกฤตนะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบครีมรีจูรัน2ตัวนี้ในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ เห็นผลอย่างที่เราคาดหวังอะไรขนาดนั้น แต่ความชุ่มชื้นคือดีค่ะ มาร์กหน้านะคะ ณฐาก็จริงๆลองอยู่2รุ่นนะ ก็มีมาร์กอีกตัวหนึ่งเป็นมาร์กสีขาว เจ้าตัว Shooting Recovery อะไร something นั่นนะคะ อันนั้นคือได้ลองในคลินิกในตอนที่เราแบบไปฉีดรีจูรันแล้วเขามาร์กให้นะ เดี๋ยวพูดทีละตัว ตัวนี้นะ คือเขาบอกว่ามันจะมี2สูตรมาร์กหน้าคือตัว Home Use กับตัวที่แบบโรงพยาบาลเกาหลีใช้ ไอเราก็เลือกรุ่นนี้เลยนะ Healing Mask นะ คือเป็นสูตรที่แบบใช้ในโรงพยาบาลเกาหลีเลยนะ ไม่ได้เลือกสูตร Home Use มานะ ความคาดหวังของมาร์กตอนนี้ก็คือหวังว่ามันจะต้องฉ่ำมงแน่ๆเลยผลลัพธ์ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบชุ่มชื้นโดดเด่นไปจากมาร์กแบบอันละ100กว่าบาทที่ขายตามวัตสันหรือแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แผ่นละ100กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแบบอันเนี้ยมันก็ตกประมาณเกือบๆ100หรือ100กว่าบาทแล้วแต่ร้านหิ้วให้ความชุ่มชื้นดีแต่ก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดที่ฉันจะต้องแบบซื้อเจ้ารีจูรันรุ่นเนี้ยแบบต่อเนื่องไปอะไรขนาดนั้นก็คือครบ1กล่องเนี้ยก็คือหยุดก่อนนะไม่ได้ประทับใจอะไรขนาดนั้นแต่ส่วนมาร์คที่เป็นสีขาวตัวเนี้ยที่ขึ้นรูปให้ดูอยู่นะคะประทับใจมาร์คสีขาวของรีจูรันตัวนี้มากกว่านะเพราะว่าแบบฉีดรีจูรันเสร็จแล้วผิวเป็นตุ่มๆแบบมันก็คือแบบเพิ่งฉีดเสร็จอะเขาแบบมาร์คให้ประมาณ15นาที ตุ่มบนหน้าเนี่ยก็คือแบบหายแดงคือทุเลาจริงๆ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้นนะ ตอนนั้นก็คือประทับใจมาก ตอนนั้นก็คือ must have เลยนะคะ ต่อมาเป็นการรีวิวไฮไลท์ของวันนี้แล้วก็คือเป็นการฉีดรีจูรันค่ะ เพราะว่าณฐาเนี่ยใช้สกินแคร์มาเซรั่มครีมมาร์กอะไรพวกเนี้ยนะมันแบบมันไม่ได้ผลมันไม่สุดอะแล้วเราจะมาสรุปว่ารีจูรันเนี่ยหน้าไม่ฉ่ำวาวเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่สุดท้ายก็เลยแบบไปลองฉีดรีจูรันมาเลยจ้า เพื่อที่จะได้สรุปคลิปนี้สักทีในความสงสัยของเรานะคะ ซึ่งรีจูรันเนี่ยหน้าตาเป็นกล่องแบบนี้ คนนึงเนี่ยจะฉีด2 ซีซีหรือ4 ซีซีเนี่ยแล้วแต่คุณหมอประเมินว่าหน้าเราเนี่ยประมาณกี่ซีซีดีนะคะ ซึ่งการฉีดเนี่ยก็คือจะแก้มทั้งสองข้างแน่ๆล่ะที่จะต้องฉีดส่วนหน้าผากเนี่ยแล้วแต่คุณหมอประเมินเนาะว่าควรจะฉีดไหมส่วนหน้าผากเนี่ยก็คือ ฉีดทั้งหน้าผากแล้วก็แก้มเลยนะ ก็คือครบเต็มทั้งหน้าแต่คางเคิงอะไรตรงนี้คือไม่ได้ฉีดนะคะ ซึ่งการฉีดรีจูรันคืออะไรเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูคุณหมอ
ณัฐาฉีดรีจูรันที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 นะคะ ที่ที่ทำคลิปรีวิวว่ายิงไฮฟู่ติดต่อกันมาทั้งหมด 3 ปี เพราะว่าเป็นที่ที่ณัฐารู้สึกว่าราคาถูกมีโปรโมชั่นบ่อยมากๆ แถมของแท้มาตรฐานโรงพยาบาล ที่สำคัญหัตถการเนี่ยทำโดยแพทย์เฉพาะทางเท่านั้น
นี่ก็เป็นรีจูรันนะครับเนาะนี่ก็จะเห็นว่าเป็น PN นี่คือ polynucleotide นะครับแล้วก็เป็นสารที่สกัด DNA จากแซลมอนเนาะอันนี้ก็ของแท้นะครับเนาะก็จะมีสติ๊กเกอร์เนาะมีตัวเนี้ยนะครับเนาะสามารถสแกน QR code ก็จะขึ้นของเว็บของบริษัทเลยนะครับโอเคแล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับเนาะก็จะต้องมีฉลากมีภาษาไทยนะมีเลขอย.จะต้องเป็นใบอนุญาตเครื่องมือแพทย์นะครับเนาะมา1กล่องนี้ก็จะมี4 cc นะแต่ปกติเราก็ฉีดหน้าเราก็จะเริ่มต้นที่2นะครับเนาะจนถึง4ได้
อืม นี่คือ2 ซีซี หมดเลย ถ้าคนไข้คนไหนไหวก็คือสามารถฉีด4 ซีซีเท่านี้
ใช่ 4 cc ได้เลย4 cc ก็จะได้ทั่วหน้าแต่ปกติ2 cc จะได้บริเวณตรงแก้ม2ข้าง นะครับเนาะถ้าสมมติว่าบางคนไม่ไหวก็จะเริ่มต้น2
อ๋อ
cc ถ้าไหวเราก็เต็มที่เลย4 cc
หลังฉีดทันทีก็จะเป็นตุ่มนูนๆที่บริเวณผิวแบบนี้นะคะ คุณหมอตั้งใจฉีดที่บริเวณชั้นด้านบนของผิว เพื่อที่จะให้รีจูรันเนี่ยทำงานกับผิวชั้นบนเกิดการซ่อมแซมผิว ให้ผิวเนี่ยเกิดการฉ่ำวาวนะคะ โดยตุ่มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3 วัน อันนี้เป็นภาพหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว 1 วันนะ ลักษณะก็จะเหมือนมียุงกัดอยู่ที่หน้า อะไรแบบนี้นะคะ คำๆดูก็จะอารมณ์เหมือนมีสิวอุดตันอยู่ใต้ผิวเนาะ ก็ใส่แมสปิดหน้าไปก่อนช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ แต่ว่าวันแรกเนี่ยก็ยังไม่แต่งหน้าทาครีมนะคะ วันที่2เนี่ยตุ่มก็จะเล็กลงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีแบบแดงๆเหมือนอารมณ์มีสิวอุดตันหรือว่าแบบผื่นขึ้นผื่นคันอะไรแบบเนี้ยเล็กน้อยนะ คนอื่นก็จะดูไม่ค่อยรู้หรอก ส่วนวันที่3เนี่ยก็เหลือแค่รอยจ้ำๆนะ รอยนูนๆใต้ผิวเนี่ยก็เริ่มหายไปแล้วก็เมคอัพกบรอยแดงเอานะ ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว อันนี้เป็นภาพวันที่7ที่ณฐาเนี่ยทารองพื้นทำงานตั้งแต่เช้า อันนี้ก็แบบทุ่ม2ทุ่มเนาะ ก็จะเห็นนะว่าผิวเนี่ยเริ่มมีความชายทะลุรองพื้นออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นช่วงที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดอยู่นะคะ แต่เริ่มสัมผัสได้แล้วว่าผิวเริ่มดีขึ้น แต่ยังไม่ 100% นะ อันนี้ประมาณวันที่10นะ ไม่ได้ทารองพื้นหรือเมคอัพ แต่ว่าทาครีมกันแดด เพราะว่าต้องมาถ่ายรูปที่แดดเนาะ กลัวฝ้ากระขึ้นหน้าเนาะ ก็จะเห็นนะว่าผิวเนี่ยมันฟู คุณภาพของผิวเนี่ยคือละเอียด คุณภาพผิวเนี่ยดีมากๆเลยนะ ริ้วรอยบริเวณร่องแก้มก็คือฟูสุดอะไรสุดเลยนะคะ รอยนี่คือทาครีมกันแดดนะ ไม่ได้ทาเมคอัพเลย และนี่เป็นวันที่ 12 เป็นวันที่เห็นผลลัพธ์ดีที่สุด ในรูปเนี้ยคือไม่ได้ทารองพื้นนะ ทาแค่กันแดด แต่ว่าทา blush on เพราะว่าเรารีวิว blush on ให้กับ Dior นะ ทาแค่ blush on ลงบนผิวเปล่าๆเนี่ย ผิวแบบ shine ขึ้นมาเลย แบบใสทะลุ blush on ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ มีแต่คนถามว่าใช้ครีมอะไร เพราะหน้ามันใสมาก แล้วก็หน้าดูเด็กมากๆเลย คุณภาพผิวคือสว่างขึ้นมาเลย เราไม่สามารถแต่งรูปได้เลยนะคะ ภาพแบบเนี้ย
แล้วแสบไหมแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยจากการที่แบบฉีดโบท็อกซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยจิ้มริ้วรอยทั่วหน้าเป็นปกติไปแล้วที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ feel like แบบฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้แสบมากไปกว่าโบท็อกซ์เพียงแต่แบบอาจจะต้องจิ้มหลายจุดแล้วก็ต้องฉีดให้มันนูนๆอยู่ใต้ผิวอ่ะมันก็จะต้องฉีดอยู่ระหว่างชั้นแบบหนังแท้กับหนังกำพร้าอยู่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้เจ้า DNA ปลาแซลมอนเนี่ยนะคะแบบเกิดการสร้างตัวกับผิวชั้นบนสุดและผิวเนี่ยจะได้ซ่อมแซมตัวเองหน้าก็จะได้ฉ่ำวาวเหตุผลที่เขาจะต้องฉีดเป็นจุดๆตุ่มๆเหมือนยุงกัดบนหน้าหรืออารมณ์แบบสิวอักเสบอุดตันบนผิวหน้านะคะเพราะว่าต้องการให้ผิวฉ่ำวาวบนชั้นบนสุดนั่นเองค่ะแม่พอฉีดแล้วผิวก็จะ ฉ่ำวาวแบบนี้เลยแต่ว่าขั้นตอนนะกว่าจะฉ่ำวาวแบบนี้ตัวณฐาเองอะฉีดแล้วใช้แบบระยะเวลาในการฮิวตัวเองอะแบบประมาณ10 ถึง 12 วันผิวมันแบบ พอครบ10 ถึง 12 วันเนี่ยผิวมันแบบพลิกเลยอะจากที่แบบทรงๆอยู่อย่างนั้นอะ หรือว่าจะทาครีมทาเซรั่มรีจูรันบโคมไงนะคะรวมถึงแบบ ใช้มาร์คของเขายังไงอะมันก็ได้แค่นั้นแต่พอเราไปฉีดแล้วแบบเขาฉีดอยู่บนผิวชั้นบนน่ะแล้ววันที่10 ถึง 12เนี่ยผิวมันพลิกเลยคือแบบมันใสแบบฉ่ำวาวมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือแบบทา cushion แค่บางๆอ่ะความใสมันแบบทะลุแบบ cushion ออกมาเลยไม่ว่าเราจะปัดแก้มหรือว่าแบบ ทำอะไรแค่นิดๆหน่อยๆความใสมันแบบทะลุเมคอัพขึ้นมาเลย ตื่นเช้ามาถ้าวันไหนแบบไม่ได้เมคอัพเลยวันนั้นก็คือแบบผิวหน้าดีเลย ถามว่ารู้สึกว่าหน้าเด็กลงไหมก็คือแบบ ทุกคนคงจะเห็นเนาะว่าแบบผิวหน้ามันดูเด็กลงมากอะเพราะว่า รีจูรัน keyword ที่พี่ณัฐาค้นพบก็คือคุณภาพผิวดีขึ้น พอคุณภาพผิวดีขึ้น ผิวหน้าก็เลยเด็กลงนะ ทีเนี้ย คือ บางคนน่ะพี่ณัฐาศึกษามาเขาบอกว่าเขาฉีดแล้วเขาก็เฉยๆ แต่เราก็ไม่รู้ถึงการดูแลผิวหน้าของเขาอะว่าเป็นยังไงเนาะ ปกติพี่ณัฐเป็นคนที่มีวินัยในการทาสกินแคร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ปกติก็คือทาสกินแคร์ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีม oil เอยอะไรเงี้ย เช้าเย็นคือไม่ขาด ชอบมากในการบำรุงผิวหน้า การดูแลผิวหน้าของเราเนี่ยคือเต็มอยู่แล้ว พอเราได้ไปฉีดเจ้ารีจูรันตัวเนี้ย ก็ทำให้แบบผิวหน้าของเราเนี่ยแบบขั้นสุดของเขาเลยนะ เท่าที่เขาจะทำได้ นี่วัย 38 นะเนี่ย ฉีดแล้วคือแบบใสมาก ถามว่าติดใจไหม ก็คือแบบติดใจมาก มันเลยทำให้มีแบบโดส 2 ขึ้นมานะคะ แต่ถามว่า 1 โดสเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าราวๆสักเดือนกว่าๆ เกือบๆ2 เดือนเนี่ย ความฉ่ำที่แบบใสแบบสุดๆแล้วเนี่ยแบบ เจอใครใครก็ทัก ก็คือช่วงนั้นถ่ายรูปรีวิวอะไรก็มีแต่คนถามว่าใช้ครีมอะไรนะ เราก็ไม่โกหก ก็คือเราก็ตอบว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นการทดลองฉีดรีจูรันจ้า ก็คือผิวใสแบบ นี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ2โดสแล้ว โดสที่3จะตามมาหรือเปล่า แบบอยู่ในระหว่างที่คิดอยู่ว่าแบบเอ๊ะเราจะฉีดรีจูรันโดสที่3ดีไหม แล้วมันจะอยู่แบบคงทนไปแบบ1ปีแบบที่เขาบอกหรือเปล่านะ อันนี้คือยังไม่สามารถตอบได้นะ เพราะว่าตอนนี้โดสที่2เรารู้สึกว่าแบบ ผิวหน้าเนี่ยดีแบบนี้มาประมาณ4เดือนแล้วนะ แบบสบายใจมากที่ตื่นเช้ามาแล้วแบบไม่ต้องทำอะไรกับหน้ามาก ถามว่าผิวมันดูเด็กขึ้นไหม แบบคือคุณภาพผิวมันดีขึ้นจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่นัทแบบ ได้ลองโดสที่3แล้วค่อยมาการันตีแล้วกันว่าแบบมันอยู่ได้1ปีไหม สรุปก็คือรีจูรันจะดีมากดีน้อยเนี่ยพี่นัทคิดว่าอยู่ที่ปัจจัยการดูแลผิวของเราเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยแบบเป็นคนที่หลีกเลี่ยงแสงแดดไหม พักผ่อนเพียงพอไหมที่จะรักษาเขาเนี่ยที่เขาซ่อมแซมผิวหน้าเราแล้วเนี่ยแบบเราทำได้แค่ไหนนั่นเองค่ะ ก็ขอสรุปรีจูรันแบบฉีดนะคะ ว่า สิ่งที่ข้อดีได้รับก็คือเป็นคุณภาพผิวที่ดีขึ้นนะคะ ใส่คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ว่าคุณภาพผิวที่ดีขึ้น ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็จะต้องฉีดทั้งหมด 3 โดสต่อปี ที่นัทจะลองไปแค่ 2 โดสนะ ซึ่งก็ดีมา 4-5 เดือนแล้วนะคะ ส่วนแบบจะดีทั้งปีเนี่ยจะต้องฉีดโดสที่ 3 ซึ่งยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้น ก็เลยยังไม่สามารถสรุปตรงนั้นได้นั่นเองนะคะ ส่วนใครแบบอยากทดลองฉีดอยากได้ผลลัพธ์แบบพี่นัทนะคะ ก็ทิ้งรายละเอียดที่ฉีดเนี่ยไว้ที่ ใต้ description ด้านล่างนะคะ ลองไปหาข้อมูลตรงนั้นดูนะคะ ส่วนใครที่แบบชอบคลิปพี่นัทที่แบบสรรหาแบบรีวิวรีจูรันไม่ว่าจะเป็นแบบเซรั่มแบบครีมแบบมาร์กหน้าแล้วก็แบบฉีดนะคะ แบบไปสุดแบบพี่นัทก็ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Nattha Beauty และแบบออกมาทำคลิปแบบดีๆสุดๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นัทก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย